สวัสดีครับ ผมเซลล์นพจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลของเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ วันนี้นะครับเตรียมปล่อยรถอยู่อีก 1 คันนะครับ NLR 130 คันนี้ครับติดตั้งตัวคอกนะฮะ คันนี้นะครับได้คอกแบบนี้เลยเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาท ค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 เศษๆนะครับจำนวน 72 งวดหรือว่า 6 ปีนะครับ คันนี้เป็นคอกเหล็กแป๊บนะฮะ ตัวเหล็กที่เอามาทำคอกนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกเหล็กได้นะครับ จะเป็นเหล็กแป๊บเหลี่ยมแบบนี้ หรือว่าเป็นเหล็กแป๊บกลมก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย คันนี้เป็นเหล็กแป๊บเหลี่ยมนะครับ หรือว่าแป๊บกล่อง ถ้าเป็นเหล็กแป๊บกล่องแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนี้ความแข็งแรงก็จะค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าเหล็กแป๊บกลมนะครับ แต่ว่าข้อดีของเหล็กแป๊บกลมนะฮะก็น้ำหนักจะเบากว่า ลูกค้าก็เลือกใช้งานเอานะครับ ลูกค้าก็เลือกเอา แจ้งได้เลยราคาเท่ากันนะครับ ไม่มีผลต่อราคา ความยาวของตัวคอกคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่3เมตร30สำหรับความยาวเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะฮะ3เมตร10 3เมตร20 3เมตร40นะครับ3เมตร40นี่ก็เคยต่อมายาวสุดเลย ลูกค้าเลือกได้ แต่ถ้าแนะนำนะครับความยาว3เมตร40เนี่ยถ้าลูกค้าจะไปบรรทุก สิ่งของต่างๆนะครับที่ไม่มีน้ำหนักเยอะนะครับ แต่ว่าเน้นปริมาณเยอะๆเน้นปริมาณบรรทุกของเยอะๆเนี่ย3เมตร40เนี่ยต่อได้สบายๆเลย ไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายเกี่ยวกับการขับขี่นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าเลือกความยาว3เมตร40แล้วไปขนของที่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ3ตัน4ตันตัวเนี้ยต้องแนะนำให้ลูกค้าเสริมแหนบ นะฮะเพราะว่าถ้าของบรรทุกแบบหนักๆตัวเนี้ยน้ำหนักตัว สินค้าหรือว่าของต่างๆ มันจะมากดทางด้านท้ายนะฮะจะทำให้เวลาเราขับเนี่ยหน้ารถมันจะเชิด เวลาเราขึ้นคอสะพานขึ้นเนินน่ะ มันจะมีผลเกี่ยวกับการขับนะครับ ก็จะอาจจะทำให้รถ เหมือนกับว่าทรงตัวไม่ค่อยดีรถจะโยนจะเหวี่ยงอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าต่อ3เมตร40นะครับแล้วก็บรรทุกของเยอะ 3-4 ตันเนี่ยแนะนำนะฮะอยากให้เสริมแหนบดีกว่า เสริมแหนบเพิ่มมานิดนึง ตัวท้ายรถเนี่ยก็จะเหมือนกับเราไปยกทางด้านท้ายให้โด่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนักที่จะเอามาบรรทุกนะฮะชดเชยกันไปนะครับ แทนที่น้ำหนักจะมากด ตัวด้านท้ายอย่างเดียวเราเสริมแหนบเสริมขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการบรรทุกได้ดี การขับขี่ได้ดีขึ้น ความสูงของตัวคอกตรงนี้นะครับ สูงอยู่ที่2เมตรถ้วน ความสูงลูกค้าเลือกได้นะครับเมตร60เมตร80 2เมตรถ้วน2เมตร10 2เมตร20เลือกได้เลย ไม่มีผลต่อราคานะครับเสริมให้นะฮะ ในเรื่องของความยาวความสูงความกว้างนะครับ ความกว้าง ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับก็สัก2เมตรต้วนหรือว่าเมตร90เนี่ยกำลังสวยนะฮะเพราะว่าถ้าเลือกความกว้างมากๆนะครับตัวถังของตัวกระบะตัวนี้จะไปเลยจะไปล้นหัวเก๋ง นี่ นะครับถ้าเราต่อความกว้างไว้เยอะนะครับเนี่ยตัวฝั่งนี้นะครับ จะล้นกับหัวเก๋งไปเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ กว้างอยู่ที่เมตร90นี่พอดีเป๊ะๆเลย คือตัวกระบะเนี่ยจะไม่ต้านลมตัวหน้ากระบะตรงนี้นะครับ นี่ถ้าเราต่อล้นหรือว่าต่อเกินตัวเนี้ยนะครับจะต้านลม ถ้าเกินมา2เมตรหรือ2เมตร10เนี่ยจะค่อนข้างจะล้นจากตัวหัวเก๋งมาเยอะ เราทำให้ได้ครับ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานเพราะว่าบางทีลูกค้าเน้นพื้นที่จริงๆนะฮะ ก็เลือกความกว้างที่กว้าง ล้นเกินตัวถังมานิดนึงก็ได้นะครับล้นเกินหัวเก๋งมา แจ้งมาเลยไม่มีผลต่อราคาเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างความยาวความสูงนะครับแจ้งมาได้เลย อยู่ที่การใช้งานของเราเป็นหลักจดทะเบียนป้ายเขียวครบเรียบร้อยกับโปรโมชั่น 59,000 เนี่ยครับ ตัวกระบะตัวนี้นะครับแผงข้างทางด้านล่างเนี่ยตัวกระบะเหล็กตรงเนี้ยก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะให้เปิดได้ด้วยหรือว่าให้ปิดทึบเลยเปิดทางด้านท้ายอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่เราชอบแล้วแต่เราเลือก แล้วก็ตรงช่องตรงนี้นะครับลูกค้าก็เลือกได้เช่นกัน เนี่ยตัวช่องตัวนี้สำหรับเวลามอง เวลาเราถอยหลังนะครับมองออกมาทางด้านหลังนะครับก็มองเห็น จะเลือกปิดหรือว่าจะเลือกให้เจาะเป็นแบบนี้ก็ได้ข้อดีของการเจาะนะครับก็คือเราเวลาเราถอยหลังเราก็จะได้มองเห็นทางด้านหลังแต่ว่าข้อเสียตัวนี้นะครับเวลาถ้าสมมุติฝนตกนะฮะจุดนี้ก็เป็นจุดที่น้ำอาจจะเข้ามา ในตัวกระบะนี้ได้ อยู่ที่ลูกค้าแจ้งนะครับแจ้งมาได้เลย ทำให้ได้หมดเลย โอเคเดี๋ยวส่งมอบรถคันนี้จะมาถ่ายกันให้ดูอีกนะครับผม NLR130 กระบะเหล็กนะครับ คอกสูง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม